โอ้ตัวนี้เอาเรื่องแล้วครับเมื่อกี้เข้าไปในหินครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
น่าจะพวก กรุ๊ปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
น่าจะนะครับ แต่ก็เริ่มเบาแล้ว เมื่อกี้มันลากเข้าไปในหิน คิดว่าติดหินไปซะแล้วต้องจูมันขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อ๋อเข้าหินมันก็จะอาจจะทำให้ขาดได้อะไร
ใช่ ต้องงัดออกหินมา แต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนมือนะฮะถ้าจะเล่นทะเลเป็นมือแขนจิกจะดูดีกว่าแล้วเล่น ถนัดกว่าครับ มาแล้วครับข้างล่างเห็นเขา
แผ่นจิกต้องซื้อเพิ่มไหมครับตัวนี้
ฮะ
แผ่นจิกต้องซื้อเพิ่มไหมครับ
ซื้อเพิ่มครับเออไม่ซื้อเพิ่มครับแถมมาให้ครับ นี่ครับเก่าครับ
โอ้โห
ขึ้นมาแล้ว
ท่านผู้ชมดูครับ เขาเรียกอะไรครับเนี่ยเก๋าเพลิง
เก๋าเพลิงครับ ยกเลยนะครับฟ้าดุคันครับอือหือ
โอ้ยกเลยนะครับเนี่ย
ไอ้ยา